บุฟเฟ่บอร์ดเกม
เย้
เกมวันนี้นะครับก็เป็นบอร์ดเกมที่
มินิเกมปาร์ตี้สังสรรค์
คือครั้งแล้วเราเล่นของโอฮาน่า
ครับบอร์ดเกมไป
บอร์ดเกมเรารู้สึกว่า
มีคนติดใจมันสนุก
ติดใจนะมันลื่นอ่ะวันนี้ก็เลยคิดถึงแบบเกมวงในวงเรียกว่าอะไรวงสังสรรค์
วงสังสรรค์
ในวงปาร์ตี้
รวมเกมไปเลย
รวมเกม
ต่างๆที่เกี่ยวกับแบบเครื่องดื่มเราสามารถไปเล่นกันได้
ก็เป็นเกมที่หลายๆคนเคยเล่นกัน
แน่นอนว่าเกมแรกไม่พ้นเกมนี้ครับวิ่งแข่ง
ใช่แล้วต่อด้วยแบดมินตัน
ไม่
อ๋อ
วิ่งแข่งวิ่งแข่งเกมกระดานบนโต๊ะเพราะเราเคยเล่นมาแล้ว
เริ่มตรงไหน
ผมนิ้วซ้นอะตรงเนี้ย
ตรงไหนอะ
ไอ้นี่ซ้น
ผมต่อให้เป็นมือซ้ายก็ได้ต่อให้
ต่อไป
พี่ผมลืมใส่เกงใน
มีเกมอะไรบ้างนะพี่
เกมแรกก็คือเกม
มันจะเป็นเกมจงบอกชื่อใด ๆ ก็ได้อย่างเช่น จงบอกชื่อสัตว์ ทุกคนก็พูดชื่อสัตว์
เหมือนหนึ่งในเกมโดเรมอน
คือมีคนตั้งคำถามมาใช่ไหมแล้วกูต้องตอบให้ไวภายในกี่วิ
3 วิ1 2 3
ตอบหมดคำถามเขาภายใน3วิ
ใครเกินใครซ้ำโดน
นี่กูคิดชื่อใหม่เลยนะหนึ่งคำถาม3วิ
อันนี้นะ
ไอ้เหี้ยมึงช่องยกกำลังเลย
กูก่อนแล้วกันไหมจงบอกชื่อ ยี่ห้อรถ BMW
โตโยต้า
ฮอนด้า
ดอท
มาสด้า
เมอร์เซเดสเบนซ์
อีซูซุ
ซูซูกิ
ออดี้
ยามาฮ่า
ไทลุง
จากัว
ปอร์เช่
เมอร์เซเดสเบนซ์
ซ้ำ
ว้ายว้ายคล้ายๆกัน
มาพร้อมยัง
พร้อม
โก
ครับ
บอกชื่อตัวโน้ตดนตรี
โอ้
โด
เล
มี
ฟา
ซอน
ลา
ที
โดสูง
สาม
กูไม่ซ้ำ
สามไม่แล้วเอาเรื่องจริงอะพี่เรื่องจริงอะมันโน้ตมันมีแค่นั้นจริง
มัน octave มันจะไปจนไม่มีเสียง
ไม่กลัว
แต่ไม่รู้จะพูดยังไง
มันจะมี C sharp F sharp
ไม่ยอมพูด C sharp
อ๋อจริงๆก็ไปต่อได้
ใช่มีโด sharp
ไม่มันก็จะมีแค่12โน้ตเหมือน
อ๋องั้นแปลว่ามันก็คือบังคับแล้วว่าถึงแค่12
เกมไม่สนุกเลยมึงตั้งเกม มันไม่จินตนาการไอ้เหี้ยแม่งไม่ครีเอทีฟ
โอเค
มาต่อไป
ครับ
จงบอกชื่อไดโนเสาร์ไทแรนโนซอรัสหนึ่ง
ใส่ไทเซราซอป
1 2 3ไอ้เบนโดดเพราะกูไม่ได้แล้ว
แหมอันนี้เร่งรอบเลยนะนี่เหยียบคันเร่งเลยอะ
บอกชื่อแบรนด์คีย์บอร์ดโอเคไม่เอา
ได้หมดได้หมด
คีย์คอน
ซารุสเปซ
โอคือ
นี่
1 2 3
ไม่เอาอะไรเลย
Microsoft มีไหม
มี
Apple มี เงาะมีไม่มี
โอเคค่ะตาฉันจงบอกชื่อตัวละครในแฮร์รี่พอตเตอร์แฮร์รี่พอตเตอร์
เฮอร์ไมโอนี่เกนเจอร์
รอน
ดับเบิลดอน
กลุ่มใจจริงๆรักผู้หญิงหญิงก็ไม่สน
เดบดอน
โอเคต่อไปพี่เบนซ์
พูดชื่อดาราศิลปินเกาหลี จองกุ๊ก
คิมจอนโฮ
ซีวอน
นี่
ซีอุยฮาเลย
พี่จอง
เฮ้ย
พี่จอง
เฮ้ยได้นะ
ได้
อ๋อใช่เป็น
อ้าวคุณน่ะ
กงยู
เออ
เจโฮป
เอาโมแต่ไอ้เหี้ย
1 2 3หมดเวลาเบนกิน
โอ้โหแม่งเล่นอย่างเงี้ยวะ
แล้วตอนแรกในหัวเมียคันแล่น เดี๋ยวไม่พูด
เจอพี่จองมางงเลย
จงบอกชื่อประเทศในเอเชีย จีน
ไทย
อินเดีย
ฟิลิปปินส์
ญี่ปุ่น
เกาหลี
สิงคโปร์
จีน
ฮะ
จีน
อะไร
จีน
ซ้ำไอ้บ้า
ซ้ำใครอ่ะ
กูพูดจีนคนแรก
มึงไม่ได้พูดจีน
กูพูดจีน
มึงพูดภาษาไทยแต่กู
ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าภาษาอะไร
ชอบมากเลยรถตะขาบเนี่ยแบบ
ไม่ใช่ยาดองไม่ใช่ยาดอง
จังหวัดในภาคอีสาน บุรีรัมย์
นครราชสีมา
ไอ้ประตูสู่อีสาน
ขอนแก่น
นี่
กาฬสินธุ์
บ้า
อุดร
หนองคาย
มหาสารคาม
มุกดาหาร
สุพรรณบุรี
ฮะ
ไม่ใช่ ตัวมันลึกขึ้นมาเหนือนิดนึง
กูไม่รู้
เหมือนกัน
วิชาสังคมกูศูนย์
ที่เล่นกูก็มั่วนะกูรอว่าใครแบบขัดกันเอง
จงบอกชื่อ
ที่ขึ้นต้นด้วยตัว คอควาย
ชื่ออะไร
ควาย
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ ว่าคนตั้งความถามอ้องมาหนึ่งนะ
กูหมวดนี้กูงงว่ะ
Word start with K word start with A
ควายโคนคนได้หมดสิ
คอควายใช่ไงควาย
ครีม
คน
อีสานเนี่ยแปลว่าควาย
อ๋อโอเค
1 2 3
ขนุน
อันนี้ต้องอยู่ที่ว่าตรงนี้
คะ
ตรงนี้จะแบบจะปล่อยไหม
ผมเขียนผิด
อ๋อเขียนผิด
อ๋อ
อ่ะเบนคิดคำมาคิดหมวดมา
คิดหมวดสุดท้ายของผมเอาเป็นชื่อวงดนตรี
เฮ้ยไอ้นี่สร้างสรรค์นะ
ดนตรี
ไอ้นี่
เลยเหรอ
ไอ้นี่สร้างสรรค์สุดยอดเลย
เอาแค่วงดนตรี
ยาวๆ
แบนด์เกิร์ลกรุ๊ปได้หมด
ได้หมดเลย
ได้หมดเลย
บอดี้สแลม
โอ้โหแม่งคำเดียวกูเลยหมดแล้ววง
BTS
อะไรนะ
BTS
Big Ass
Potato
เฮ้ยโอ้โหแม่งคำนี้อะ
เล้าโลม
เฮ้ยโอ้ยแม่งกูแข่งเราใจ
นู่นนี่นั่น
ไอ้นี่ก็ถือดี
ลาบานูน
เฮียมวย
ซูเปอร์จูเนียร์
ซุปเปอร์ตีนไก่
มึงอยากกินละอันนี้มึงอยากกิน
เอาไอ้เหี้ยมึง search ดิมีวงซุปเปอร์ตีนไก่
ไม่มี
ลอง search YouTube อ่ะ
ใครกล้า challenge ไหม challenge ถ้าเกิด challenge แพ้ต้องดื่ม3แก้วนะ
อ่ะ
งั้นไปต่อ
ซุปเปอร์ตีนไก่
ซุปเปอร์ตีนไก่
อ่ะเดอะเยอะ
แพนเค้ก
เวนจิวเดน
ชีวิตมันเล็ด
BG
ค็อกเทล
เฮ้ยทำไมวะ
ทำไมที่วันนี้หรอ
Oblivious
ซาซ่า
อืม
บูโน่มา
The Road
ไททอสมิธ
บูดาเปสต์
อีโบลา
เฮ้ย
001
ไซแอม
My Chemical Romance
แอโรสมิธ
คาราบาว
Sleeping Sheep
เล็กคาราบาว
มาริโอน่า
Simple Plan
บีคิง
เฮ้ยกูจำคำซ้ำไม่ได้แล้วมั้งอ่ะ
เลนี่
ฮะอ๋อเออ
ฮิวโก้
โจ๊กโซคู
สิบล้อ
Good Charlotte
ปาโซ
บานาน่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
Anti-Flag
นี่มันตั้งแต่ซุปเปอร์ตีนไก่แล้ว วง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงไม่อยากเล่น
The Rich Man Toy
ไอวัน7 7 4
1 2 3ลืมอ่ะ
มี
ไม่เป็นไร
มี
ทีทูวันไง
เออทีทูวัน
อันนี้มันแบบเป็นการสดเราอ่ะดูทีเออ
เอาพี่จิน
กูก่อนดิ
เออพี่บอลก่อน
ช่วย anyone
ไอ้
เอ้ย
The Toy
2PM
บิ๊กแบงอะ
เจมส์เรืองศักดิ์
แบ็คพิงค์
Wonder Girl
แบ็คเฮด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมี
ซื้อทักแรงทำไมอ่ะ 2AM
ฮยอนอา
เจฟซาเตอร์
เบบี้มอนเตอร์
สิริพรหนำไผ่พง
วงกางเกง
เฮ้ยเฮ้ยมี
จุ๋ยจุ๋ย
กูขอ challenge
อ่ะ
เอาเอาเรียบร้อย
ตายนะ
เรียบร้อย
มี
มีจริง
จริงเหมือน
โอเค รอบนี้นะครับ
สามแก้ว
พี่ชายโดนนะ พี่ชาย challenge ผิด
จงบอกชื่อ หนังต่างชาติแปลไทย ผมก่อนนะ
หนังเหรอหนังเหรอซีรีส์ได้ไหม
หนังซีรีส์ละครเวทีละครคุณธรรมอะไรมาหมดเลย สุดหัวใจที่ปลายขอบฟ้า
พลิกรักเจ้าพ่อมาเฟีย
เอ
ยายตัวไร้กับนายเจ่มเจ่ม
พบรักที่ทรานซิลเวเนีย
ราชบุตรเขยที่รัก
ชู้รักเรือล่ม
อวสานรักที่ลำปาง
โรงแรมนี้ผีจอง
เดี๋ยวกูขอ challenge
มี
ไอ้เหี้ยหนังอินดี้ ต่อหนังอินดี้
โรงแรมนี้ผีจอง
เอ้ยมี
เรื่องนี้รู้จักทุกคน
ใช่
ปินเป็นจ่ะ
มีอันนี้ก็ต้องยอม
โคตรไอเคียม
จริง
ตำนานรักสองสวรรค์
เมาค้างน้ำบางแสน
เมมบอกเธอที่เบอร์เดิม
นี่ บริการน่าเหลี่ยม
ยายตัวเล็กเก็บเห็ดที่น่าน
บางอาจารย์
เดี๋ยว
เฮ้ย
ไม่ใช่
เอาจากชื่อเรื่อง
ไม่ใช่
อันนี้ชัดเลยว่า
ต้องเป็นหนังต่างชาติ
แล้วต้องแปล
มึงบริการหน้าเหลี่ยมกูรอดได้ไง
มึงต้องแปล
ต้องเป็นแบบอะไรแบบนายประเสริฐขี่หลังบุญเลิศ
ได้
ต่อเอาไม่ผมเข้าใจผิด
เอาเดี๋ยวขอหมวดเดิมไปก่อน
มึนแล้วมึนแล้ว
เดี๋ยวขอหมวดเดิมก่อน
ใจนี้มีแค่เธอ
นี่
หักเหลี่ยมหัวใจเพชร
ยายตัวร้าย กะนายเกลี้ยง
ได้หนังอินดี้ เป็นชู้แต่เธอก็ยอม
โอ้โห ใครต้องดู
รู้ว่ารักพนักไม่ว่า
รักนะยายกางเกงในเข้าวิน
ใครก็มี
เจ็บครั้งนี้พี่ขอยอม
โอ้ย
โอ้ยหนังคนหนัง
ที่รัก
เปรี้ยวเรื่องไอ้เรื่องเนี้ยแบบหนังไม่เหลืองๆอ่ะ มาหาดบอลแล้วนอนไง ไอ้หนัง
ประเทศไหนวะ หนังประเทศไหนวะ
ปีสอง
อ๋อปีสอง
ศิลปากร
มองทั้งคู่ที่รูตาแมว
นี่โรงแรม
หนังแบบแอบรักรักแบบกึ่งรูมเมทอ่ะข้างห้องอ่ะ
ลิงสามมุกก็หยุดไอไม่ได้ ฝรั่งเลย
ยาวานอนที่เจอกัน
โอเคเกมชักมือนะครับกติกาคือ
สมมติ
ใครชักคนสุดท้ายกับชักพร้อมกันโดน
ไหนก็ได้
อ๋อเข้าใจแล้ว
ไปนะ
อันนี้เกมเร็ว
เกมเร็ว1 2 3 1
จบ
โดนกู
เชิญ
อ๋อมันเล่นอย่างนี้เหรอตัวอย่าง
มาทีเลย รอบสองนะ
อ่ะให้พี่บอลเป็นคนนับเริ่มบ้างไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกลายเป็นคนแรกได้ตลอด
รอบสองนะ เริ่ม
1
2
3
4
5
6
6เลย6เข้าปากไปเลย
6เข้าปากเลยพี่
คนท้ายคนพร้อมกัน
เดี๋ยว
ใช่
คือคนที่พร้อมกันและคนสุดท้ายโดนนะครับ
ใช่ไม่งั้นทุกคนก็รออยู่คนสุดท้ายดิ
ถูกต้อง
กูก็รอเนี่ยไอ้โดนเลย
งั้นต่อเริ่มที่พี่ชิน
ใช่เริ่มที่ผมนะ1 2 3
1
2
3
เดี๋ยว
กูรอคนบั๊กเลยว่ะกูไม่เล่น
มึงรอสุดท้ายอ่ะ
รอสุดท้ายเลย
เหมือนเมื่อกี้ไง
เหมือนเมื่อกี้กูรอคนบั๊กไอ้ที่ไม่มีคนบั๊ก ต่อไปพี่สมัครเป็นคนนับเริ่ม
ถ้าแบบเริ่มหนึ่งอย่างนี้ได้ไหม
ได้
ได้โห
เริ่มหนึ่ง
2
นะรอคนบั๊ก
กูรอเพื่อนมันเอง
ไอ้เหี้ยแข็ง
ห้องไปกันเลยกูรอเพื่อนมันเอง
เริ่มนะ1
2
3
4
5ถ้าข้างหน้าไม่บั๊กมึงกับกูโดน
กูรอคนบั๊ก
1 2 3เริ่ม
แต่ไม่ห่วงกูรอเอง
เริ่ม1
2
สาม
ใครรอท้ายแล้วโดน
ใครเริ่ม
ไอบอล
พี่บอล
เริ่ม
สามคน
บันไลหมดเลย
เดี๋ยวต่อไปนะคะเราช่วงพักเบรกนิดนึงเวลาแบบคนแบบสังสรรค์อ่ะมันจะเริ่มแสดงอะไรบางอย่างออกมา
พี่ลองดูทีนึงแล้ว
ฮะ
ลองดูที
ให้คนเล่นเหรอ
เอ้ยแต่เป็นลึกลับได้ไหมทรงแบบหัวหน้าแก๊งมาเฟีย
มึงไม่ต้องมาทำเป็นไก่เสือ มึงไงโน้ตชลาชน
ผมไม่ใช่โน้ตชลาชน
มึงเป็นไงวะ
ผมไทสันไฟเตอร์บ็อกซิ่งครับ
แพตตี้ค่ะ
ไม่ใช่เพชรนี่ เล่นกันกี่รอบ เล่นกันกี่รอบกูต่อให้กูไปเล่น ROV ไก่เบ้นข้างในอ่ะกูยังจำได้เลยอ่ะ
ไอ้โน้ตชลาชน
กูไม่ใช่ กูไทสันไฟเตอร์บ็อกซิ่งยิม
ส่วนเราแพทเม่
โอเคเกมต่อไปนะครับเป็นเกมแบบฝึกทักษะสมองซีกขวา
ครับ
ทักษะในพวกแบบการคำนวณก็คือเกมห้ามพูดเลขที่7หารลงตัวหรือเลขอะไรก็ตามเฮ้จะเป็นยังไงลองไปดูนะครับ
แล้วก็ห้ามพูดเลขนั้นด้วยครับ
ไม่ต้องพูดสับสน
1
2
3
4
5
6
8
9
10
11
12
13โดนกิน
15
โอ้โหข้ามด้วย
โอ้ยกระโดด
ข้ามทั้งหนี
เลขอะไรต่อไปอ่ะ7ป่ะเริ่มใหม่หรือว่าไง
เริ่มใหม่กูโดนไง1
2
3
4
5
6
8
9
10
11
12
13
15
16
18
19
20
22
23
24
25
26
1 2 3
เอา7 3 24มั้งเอา
เราลองไต่ไปให้ถึงสัก50ไหม
โอเค
ได้ไหม
ถ้ากระโดด30กูจะเจ๋งละ9
9
เลข9
ครับ
ห้ามพูด9แล้วก็ที่9แบบไปหารได้
ลงตัวโอเค
ถ้ามี9ในนั้นหรือว่าแบบ99อย่างเงี้ยไม่ได้199ก็ไม่ได้
ไม่ได้ครับใช่แล้วถูกต้อง
98
มึงคูณอยู่ว่าในหัวมึงคูณทิ้งไว้อยู่ว่า
90พวกอะไรมึงหายไปได้เลย
โอเคได้
โอเคมานะ
น่าจะคูณนี้
9
โดนโดนโดน
โดน9ไม่ได้เล่นเลยทีนี้
เอา9
โอเค
เลข9
เลข9
1
2
3
4
5
6
7
8
10
11
12
13
14
15
16
19โอ๊ย
7ไปแล้ว
บุ๋ยบุ๋ยน้องยังเล่นบุ๋ยกันอยู่ปะบุ๋ยความต่างของเจนสุดน้องงงหันมาบุ๋ยคือเกมอะไรคะมีใครทันบุ๋ยมั้งไหมเอ่ย
น้องเจนนี้เขาเล่น werewolf แล้วกินเหล้ากัน
อ๋อ
ใครจับได้หมาป่าคือโดนเลยหมาป่าโดน
ก็คือหลับตาแหละ
ไม่ต้องหลับตาหาเนี่ยสับไป
ใครเจอโดน
หมาป่าโดน
แล้วแบบ18
ไอ้นี่ไม่ไหวทิ้งไปเลยทิ้งทุกอย่าง
ที่ทำอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นเกมที่แบบเป็นเกมปาร์ตี้นะเราแค่แบบทดสอบไหวพริบ
เลยเถิดไปเยอะเหมือนกันนะทำไมเกมมันงอกมาเยอะวะ
ไม่ได้งอก
เอาอะไรอะแกะเดี๋ยวขาดมั้งไหมเดี๋ยวทำไหม
แบะ
เฮ้ยน้ำแพ้
นั่นแพ้
โอเคมานับว่าไพ่ในนี้มันมีกี่อันถ้าใครนับผิดกิน
มึงไม่โทรถามเขาวะ
คำต้องห้ามอันนี้ง่ายๆครับอันนี้คือ basic มากแค่ไปซื้อการ์ดคำต้องห้ามจากลิงก์ข้างใต้นะครับเดี๋ยวเรากด affiliate ไป
นี่ที่คาดได้ครับพี่
ถ้าพร้อมแล้วเริ่ม
ที่ใครอ่ะพี่
ใครก็ได้พูดมา
ใครจะพูดเลยเหี้ย
เวลาอยู่กับแฟนชอบ
แล้วมันจะพูดยังไงล่ะอีสัตว์มึงลองพูดสิอะใครจะกล้าพูด
ไม่รู้
เบสอายุเท่าไหร่วะ
31พี่
31
ตอนมาจากบ้านอ่ะมึงมายังไง
อย่ากินซะ
คุณได้เข้ามาเหรอ
ยังไง
จบแล้ว
99 49 9ใช่ไหม
9981
81เหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
ที่สมัคร
ใช่
ใช่วางลงไปแล้วดื่ม
ส
รุปว่า
นัดมายังไงเมื่อเช้า
มาไงมากับหมัก
ไปซะ
ไปซะไอบอลมึงเมายังตอนเนี้ย
สุดๆเลย
จริงเหรอแล้วตอนที่มึงไม่เมามึงเป็นไงวะ
จูบไปทั่ว
กูรู้คำตัวเอง
จูบครั้งแรกอายุเท่าไหร่
กูเหมือนเป็นต้น
อายุ15เดินมาเป็นสาวละมง
หมดเวลาหมดเวลาหมดเวลา
มันไม่ไหวมันไม่ไหวมันเหงามัน มาแล้ว
คนนำเล่นแท้ๆ
ไม่เล่นคำพร่ำเพรื่อเรา
หมดเวลาของมึงคำว่าอะไร
เมา
พิษกิน
ผิดผิดผิด
กินกินกิน
คำอะไร
จุบ
กิน
ถูกว่าเก่งก็กินด้วย
คำอะไร
อายุ
ถูกกิน
กินเก่ง
รู้ได้ไงวะ
ต่อไปคำพร่ำเพรื่อคือเราจะมีการ์ดคนละสองพอ
ถ้าใครยังไม่เคยดูคำพร่ำเพรื่อนะคะไปดูในช่องเราได้
ทำยังไงก็ได้ให้เพื่อนๆพูดคำนี้ออกมาเราก็จะเป็นฝ่ายชนะไป
จากวันนี้
จะมีเรา
โอเค
ได้อยู่
เกือบ
จด
จดไว้นะใจเจ้า
ใจครับขอบคุณครับ
จดจำไว้นะใจเจ้ากรร
ไอตอนที่เราคุยกันในวงเล่าปกติมึงคุยกันเรื่องอะไร
ดูดน้ำดูดน้ำดูดปลา ดูดอะไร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 
หรือผู้ชาย
ชอบคนที่ดูแลตัวเอง
ครับ
มันเป็นเรื่องของ
บอลชอบผู้หญิงหรือผู้ชาย
ใจสั่งมา
จริงชอบผู้หญิงหรือผู้ชาย
ไม่ปกติในวงเล่าอ่ะในวงเล่า
ใน
มึงคุยกันเรื่องอะไร
ดูด
โอเค
คุยเรื่องงาน
คุยไปเลย
คุยเรื่องผัวเมีย ใครมารับมึง วันนี้ใครมารับ
แก๊ป
เหรอ
ชอบผู้หญิงชอบผู้ชาย
แก๊ปมาส่ง
ส่ง
เฮ้ย ไอ้บ้า
ใส่เสื้อชวนละมุน
ส่ง
ดูด
ดูดบุรุษ
อ่ะโอเค
แล้วเราดูดบุรุษไหมครับ
ไม่ดูดบุรุษแต่ว่าอ้าว
ปกติเวลา
ไม่ดูดบุรุษ
กิน
ใครต้องถามว่าใครสั่ง
ครับ
กูสั่ง
สั่งมาแล้ว
ปกติ
สองจอแล้วเนี่ยสองจอแล้ว
ถ้าเกิดมีเมียกับมีผัวจะเลือกอะไร
บุรุษดูดบุรุษ
เป็นฝ่าย
เป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
เป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
โอเคกูจบแล้ว
ไอเบน
ตอนนี้พี่นัทชนะนะครับผม
โอเคนี่ก็เป็นหมวดนะครับคำต้องเชื่อมกับคำต้องห้าม
แล้วดูดบุรุษคืออะไร
คำพร่ำเพรื่อกับคำต้องห้าม
เราจะกำหนดเลขมาอย่างเช่นเลขที่
ครับ
58เรามีสิทธิ์พูดได้ไม่เกิน3ตัวเลขเท่านั้น only 3 number โอเค you know
บางที่อ่ะเขาจะกดใส่มือถือกันไว้และแอบแต่ว่าเราจะกำหนดไว้ว่าเลนส์เราจะเป็นประมาณนี้อย่างเช่น1ถึง100หรือ1ถึง50
แต่ของผมอ่ะ1ถึง8,000แล้วผมเลือก7,900เล่นกันจนเย็นเลย
เล่น6 โมงเล่น6 โมงเช้าเลิก6 โมง
เราวัดใจเล่นแบบ
พี่นัทลองกดเลขไว้ในเครื่องคิดเลข1อัน
เรื่องที่ใครที่ฉันปะ
ใช่
ได้
1 2 3
4ไงโดน
4
โดน
ยัง
5 6 7
8 9 10
11
12
13 14
15
อายุ15
มาเป็นสาวลำวง
โชว์หน่อย
มาใส่กระโปรง
มันตัวเล็กหน่อยแล้วค่ะ
เอาเลขเท่าไหร่
ไม่เกิน50พี่
โอเค
แต่ว่า
ขอบคุณครับ
วัดใจเข้าไปเลย50ไปเลย
ถือว่าแบบ
แต่พี่เป็นเริ่ม
เทปิ่มทุกแก้ว
1 2 3
4 5
6 7 8
9 10
11 12
13
14
15
หลอนเล่เมื่อกี้
6
17 18 19
20
21
22 23
24 25 26
อุ้ย
7
28
29
30
31 32 33
34
35
36
37
โดนค่ะโดนใคร
โดนที่ชิน
ตอนนี้ใคร
เฮ้ยอย่าง
โดนพี่หมากโดนพี่หมาก
มันเป็นเกมปลาโลมากระโดดลงน้ำจ๋อม
โอ้โห
ปลาโลมาหนึ่งตัวกระโดดลงน้ำหนึ่งทีกูจ๋อม
หน้าที่ก็มีแค่นี้
เออ
แล้วปลาโลมาสองตัวกระโดดลงน้ำ
ไม่ปลาโลมาสองตัวต้องพูดสองรอบด้วย
สองรอบ
ปลาโลมาสองตัวปลาโลมาสองตัว
กระโดดลงน้ำ
สองที
กระโดดลงน้ำสองที
จ๋อม
จ๋อม
จุ้ย
เอางั้นอ๋อ
จุ้ยโดนแต่ละมันต้อง ปืนโดน
มันชื่อว่าเกมปลาโลมานะคะ
โลโก้เป็น Google Map แล้วเป็นคนปลา
ไม่ให้ปลาโลเคชั่นมาให้
เริ่มนะปลาโลมาหนึ่งตัว
กระโดดน้ำหนึ่งที
จ๋อม
ปลาโลมาสองตัว
ปลาโลมาสองตัว
กระโดดน้ำสองที
กระโดดน้ำสองที
จอมจ๋อม
ปลาโลมาสามตัว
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 กระโดดลงน้ำสามที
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 จอม
จ๋อม
ปลาโลมาสี่ตัว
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 กระโดดลงน้ำสี่ที
กระโดดน้ำสี่ที
กระโดดน้ำสี่ที
กระโดดลงน้ำสี่ที
จ๋อม
จอม
จ๋อม
จ๋อม
ปลาโลมาห้าตัว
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 กระโดดน้ำห้าที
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 จ๋อม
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 จอม
จ๋อม
ปลาโลมาหกตัว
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 ปลาโล
ปลาโลมาหกตัว
ตัวนี้ไม่ใช่โลมา นิ้วจะหมดอยู่แล้ว
ปลาโลมาหนึ่งตัว
กระโดดลงน้ำหนึ่งที
จ๋อม
ปลาโลมาสองตัว
ปลาโลมาสองตัว
กระโดดลงน้ำสองที
กระโดดลงน้ำสองที
กระโดด
กระโดดกระโดด
กระโดด
เราไม่เล่นตีนจีนกันกระโดดไม่ได้
เอาคนจีนพูดอย่างนี้เขาเลยปลาโลมาหนึ่งตัว
กระโดดลงน้ำหนึ่งที
จ๋อม
ปลาโลมาสองตัว
ปลาโลมาสองตัว
กระโดดลงน้ำสองที
กระโดดลงน้ำสองที
จอม
จ๋อม
ปลาโลมาสามตัว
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 กระโดดลงน้ำสามที
กระโดดลงน้ำ
กระโดดลงน้ำกระโดดลงน้ำ
อ่ะเพชรแม่ไงมึงมาได้นั่งไอ้เหี้ย6X
คนเหี้ยชื่อเพชรเม่ตั้งหลายรอบลืมเพชรเม่
เอาได้แล้วครับได้
เพชรแม่
มึงจำไว้เนี่ยก่อนเพศแม่ก่อน
โอเค
เพศแม่มึงเป็นไงแล้วก็เพศแม่เพศแม่
มึงมันไอ้โน้ตทราชนจำได้
กูบอกกูโน้ตเชิญยิ้มปากห้อยว่าหอยมันหนีบ
เอาให้ได้
อ่ะเริ่มพี่ชินอีกรอบหนึงครับ
เดี๋ยวขอบ้วน
ช้าช้าเลย
ขอบ้วนคำ
บ้วนก่อนบ้วนก่อน
อย่าเพิ่งไอ้นี่อย่าเพิ่งจับผิดกูนะ
ปลาลงมาถึง
ปลาเรามาสองตัวกระโดดลงมาสี่ทีจ๋องจ๋องจ๋อง3 2 1ปลาโลมาหนึ่ง
ช้าไป
ตัว
เดี๋ยวแก้วเลย
อ่ะ
มันช้า
ปลาโลมาหนึ่งตัว
กระโดดลงน้ำหนึ่งที
จ๋อม
ปลาโลมาสองตัว
ปลาโลมาสองตัว
กระโดดลงน้ำสองที
กระโดดลงน้ำสองที
จ๋อม
ปลาโลมาสามตัว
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 กระโดดลงน้ำสามที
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 จ๋อม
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 ปลาโลมาสี่ตัว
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 กระโดดลงน้ำสี่ที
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 จ๋อม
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 ปลาโลมาห้าตัว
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 กระโดดลงน้ำ
อะไร เหมือนว่าปลาจะหายไปตัว
รีบกระโดดเลยเหรอ
รีบกระโดด
คุณมาให้แม่งปลารีบกระโดดลงน้ำเลยหนีคนไง
โอเคครับผมเกมวงเล่าก็มีประมาณนี้นะครับผมใครเคยเล่นเกมไหนใครเคยเล่นเกมประมาณไหนพิมพ์คอมเมนต์มาเรื่อยๆเลย
ใช่ครับผม
ครับเผื่อ
ใครที่มีเกมน่าสนใจเนาะ
ใช่เผื่อจะมี EP หน้า
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ